เออ
ขุดยาคูล่าเลยนะ
เดิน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  บนบนบนนี่นี่นี่มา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  มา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 
เจ๊ก่อนนะ
เนี่ยจัดแม่งให้หมดอ่ะ
เฮ้ยผักด้วยผักด้วยครับ
พาบิงไปแล้วบอกว่า
นี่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 
เอ๋ก่อนเอ๋ก่อน
จ๊ะเอ๋
จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋
จ๊ะเอ๋
ตัวไปดิเที่ยมันกูว่า ได้ดิ
เล่นกันแม่
ไอ้ตังกูตายชุบชุบชุบไอ้อ๋อไอ้อ๋อชุบ
จ๊ะเอ๋
ไอ้อ๋อชุบอีกไอ้ตังคืนชีพก่อนยัดแม่คุณลืมไอ้สัตว์
ไม่เอาของไปว่าอากาศไม่อยากรู้
เอะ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 
ห้าดิห้าดิห้าดิ
มันมีอีกสามตัว
เย็ดเท่เอ็มเข้าเลย
จ๊ะเอ๋
มีอีกต้องหาอีกตัวสองตัว ตัวนึงตายไปกี่ตัวแล้ว
เดี๋ยว
ไปต่อวิ่งต่อ